Scenario ที่ สิบ Pragmatic Approach in G I and General Surgery นำเสนอโดย Extern กุลนิษฐ์ ประสพสุขโชคมณี และ Extern เรืองฤทธิ์ เล็กแคล้วภัย ใน scenario นี้จะพูดถึง ERAS Protocol หรือ Enhanced Recovery After Surgery ซึ่งเป็นโปรโตคอลที่พูดถึงเรื่องการดูแลคนไข้ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นการประเมินความเสี่ยง การดูแลเรื่องสารอาหาร หรือการดูแลเพื่อหวังผล ให้มีการนอนโรงพยาบาลที่น้อย และมีผลข้างเคียงที่น้อยเช่นกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาท้าทายก็คือ การนำความรู้ที่มีอยู่แล้วมาใช้ มากกว่าจะไปค้นคว้าหาความรู้ใหม่ เพื่อเสาะหาแนวทางที่ทำให้เกิดผลลัพธ์หลังการผ่าตัดที่ดีที่สุด ใน ERAS Protocol จะถูกแบ่งออกด้วยกันเป็น สาม ส่วน ได้แก่ Pre-operative Intraoperative และ Post-operative โดยใน Pre-operative จะมีการให้ความรู้แก่คนไข้ ทั้งเกี่ยวกับตัวโรค โรคการรักษา และการปฏิบัติตัว และรวมไปถึงการดูแลเรื่องการเลือกว่าจะให้อาหารอย่างไร งดอาหารเมื่อไหร่ การป้องกันไม่ให้เกิด วี ที อี ไม่ให้เกิดการติดเชื้อ หรือการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอุณหภูมิต่ำระหว่างการผ่าตัด รวมไปถึงการวางแผนต่างๆ หลังการผ่าตัด ใน Intraoperative ก็จะเป็นการปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่เราพยายามป้องกัน ไม่ว่าจะเป็น วี ที อี การติดเชื้อ อุณหภูมิที่ลดต่ำลง รวมไปถึงมีเทคนิคการผ่าตัดที่เหมาะสมที่ทำให้ผลลัพธ์เป็นไปได้ดี และมีการ control ความเจ็บปวดอย่างเหมาะสมด้วยวิธีการใช้ยาที่ผสมผสาน และ Post Operative ก็จะเป็นการดูแลเพื่อให้เริ่มอาหารได้เร็วขึ้น ทำให้คนไข้สามารถกลับบ้านได้เร็วขึ้น รวมไปถึงพยายามให้คนไข้ได้เดิน พยายามเอาสายต่างๆที่ไม่จำเป็นออกให้เร็วมากที่สุด เพื่อที่จะได้ลดเวลาการอยู่โรงพยาบาลของคนไข้เช่นกัน คำถามข้อที่ หนึ่ง ให้หาหลักฐานมาเพื่อสนับสนุนหรือคัดค้านการใช้ ERAS Protocol โดยในงานวิจัยแรกที่จะเอามาพูดถึงคือ Meta Analysis ของ ERAS ที่มีผลต่อการผ่าตัดตับอ่อน โดยเราจะเห็นได้ว่าผลของการใช้ ERAS ทำให้ระบบการทำงานของทางเดินอาหารกลับมาทำงานได้เร็วขึ้น ลดระยะเวลาในการอยู่โรงพยาบาล รวมไปถึงลดผลข้างเคียง โดยเฉพาะผลข้างเคียงในกลุ่ม Mild Complication แล้วก็รวมไปถึงลดการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารด้วย แต่ถ้าเกิดไปดูในการเกิด complication ในกลุ่ม moderate และ severe จะไม่แตกต่างกันระหว่างการใช้ ERAS และไม่ใช้ ERAS รวมไปถึงการเกิดมาเป็นซ้ำ หรือการที่ต้องมานั่งผ่าตัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ERAS ไม่ได้มีผลกระทบกับส่วนนั้น แต่ถ้ามองโดยภาพรวมการใช้ ERAS Protocol ก็ทำให้ผลของการผ่าตัด รวมไปถึงการฟื้นตัวหลังผ่าตัดนั้นเป็นไปได้ดีกว่า โดยในงานวิจัยที่ สอง จะพูดถึงองค์ประกอบหนึ่งใน ERAS Protocol ก็คือการให้ความรู้แก่คนไข้ก่อนทำการผ่าตัด ซึ่งถ้าดูผลของงานวิจัยนี้ก็จะเห็นได้ว่าการได้รับรู้ข้อมูลก่อนนั้น จะทำให้ผลหลังการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาของการอยู่โรงพยาบาลที่ลดลง ผลข้างเคียงที่ตามมาที่น้อยลง และผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคนไข้ที่น้อยกว่าคนไข้ที่ไม่ได้รับความรู้หรือข้อมูลก่อนหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าข้อมูลส่วนไหนเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะบอกคนไข้ก่อนผ่าตัด ระยะเวลานานเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมต่อการเตรียมตัวคนไข้ก่อนผ่าตัด รวมไปถึงระดับความรู้ของคนไข้นั้นมีผลต่อการให้ข้อมูลหรือไม่ หรือว่าชุดความรู้แนวทางอะไรที่จำเป็นที่จะให้กับคนไข้ จึงทำได้เพียงบอกแค่ว่าการให้ความรู้แก่คนไข้ตาม ERAS Protocol นั้นทำให้ผลหลังการผ่าตัดนั้นเป็นไปได้ด้วยดีมากขึ้น โดยในส่วนถัดไปจะพูดถึงเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ที่นำ ERAS ไปใช้ ซึ่งโดยภาพรวมมองแล้วว่าการนำ ERAS มาใช้นั้นทำให้ผลหลังการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีมากขึ้น เพียงแค่ว่ามันมีความซับซ้อนและความท้าทายบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านจากบุคลากรบางส่วนที่ไม่อยากนำมาใช้ รวมไปถึงความไม่มั่นใจในการใช้ตาม ERAS Protocol เนื่องจากไม่เหมือนตามแนวปฏิบัติที่เคยฝึกมาก่อน หรือว่าข้อจำกัดในเรื่องทรัพยากร ซึ่งในส่วนนี้เลยจะทำให้เห็นว่า ERAS นั้นอาจจะไม่ได้เหมาะสมในทุกสถานการณ์ แต่ควรนำคำแนะนำต่างๆ นี้มาปรับใช้ให้เหมาะกับตัว resource ในโรงพยาบาลของเราหรือในบริบทในการผ่าตัดนั้นๆ คำถามข้อที่ สอง แล้วในปัจจุบันรามาปฏิบัติตาม ERAS Protocol ในส่วนใดบ้าง สำหรับ Pre-operative รามาได้ทำการให้ความรู้แก่คนไข้ก่อนการผ่าตัด รวมไปถึงการเตรียมตัวเรื่องสารอาหาร การดูแลโภชนาการอย่างเหมาะสม ทำ Prehabilitation อย่างเช่นการสอนเรื่องการหายใจก่อนการผ่าตัด การดูแลเรื่องการซีด การเลือกทำ bowel preparation ในเฉพาะเคสที่จำเป็น รวมไปถึงการให้ prophylaxis ไม่ว่าจะเป็น antibiotic prophylaxis และ V T E prophylaxis ใน intraoperative ก็จะมีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิด hypothermia การควบคุมความเจ็บปวดอย่างเหมาะสม มีเทคนิคในการผ่าตัดที่ดี รวมไปถึงมีการให้สารน้ำทั้ง perioperative และ postoperative อย่างเหมาะสม และพยายามหลีกเลี่ยงหรือลดการให้ prophylaxis N G tube หรือ drainage ส่วนใน postoperative รามาก็จะมีการ early ambulation มีการ step feeding ที่เร็วขึ้น นำสายต่างๆที่ไม่จำเป็นออกให้เร็วที่สุด รวมไปถึงให้ยาเพื่อทำให้เกิด pain control อย่างเหมาะสม ป้องกันการเกิด V T E และรวมไปถึงป้องกันการเกิดอ้วกและอาเจียน ในคำถามข้อที่ สาม เราควรทำ prep bowel หรือไม่ ในงานวิจัยแรกนั้นจะพูดถึงการนำ ERAS มาใช้ใน colorectal surgery ในส่วนของตัว mechanical bowel preparation นั้นจะเห็นได้ว่าไม่ได้ช่วยลด complication ที่เกิดหลังการผ่าตัด รวมไปถึงไม่ได้ลดโอกาสการเกิด leakage หลังจากทำ anastomosis แต่ในส่วนของการติดเชื้อนั้นไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าการทำ mechanical bowel prep นั้นจะทำให้การติดเชื้อนั้นเป็นไปได้มากหรือว่าลดลง โดยในงานวิจัยที่ สอง นั้นจะพูดถึงการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดโดยการให้antibiotic ในรูปแบบของการกินหรือแบบ ไอ วี และการทำ mechanical bowel preparation โดยเราจะเห็นได้ว่าการให้antibiotic เปรียบเทียบกับให้antibiotic ร่วมกับการทำ bowel preparation ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ หรือการให้antibiotic ในรูปแบบกินร่วมกับแบบ ไอ วี เปรียบเทียบกับการทำทั้งสองอย่างร่วมกับทำ mechanical bowel preparation ผลที่ออกมาก็ไม่ได้มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน ซึ่งจากงานวิจัยในช่วงที่ผ่านมาทำให้guideline ของ ERAS ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านการทำ mechanical bowel preparation เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าที่มองว่าการทำนั้นอาจจะทำให้เกิด dehydrate หรือ imbalance ของอิเล็กโทรไลต์ได้ ในปัจจุบันทำให้คำแนะนำเพียงแค่ว่าถ้าเกิดในการผ่าตัดไหนเลือกทำ mechanical bowel preparation นั้น ควรจะให้ oral antibiotic ร่วมด้วยก่อนการผ่าตัด คำถามข้อที่ สี่ แล้วควร เอ็น พี โอ กี่ชั่วโมงก่อนผ่าตัด น้ำหวานสามารถกินได้ก่อนผ่าตัดกี่ชั่วโมง ตาม guideline ของ JPEN และ ESPEN แนะนำให้งดอาหารกลุ่มที่เป็น Solid Diet หก ชั่วโมงก่อนการผ่าตัด ส่วนอาหารกลุ่มที่เป็น Clear Fluid ให้ได้จนถึง สอง ชั่วโมงก่อนการผ่าตัด ดังนั้นน้ำหวานที่สามารถมองเห็นทะลุผ่านน้ำในอุณหภูมิห้อง ซึ่งนับเป็นกลุ่มของ Clear Fluid นั้น ก็สามารถกินได้จนถึง สอง ชั่วโมงก่อนการผ่าตัดนั่นเอง
ครับสำหรับข้อ ห้า นะครับ ยาแก้ปวดชนิดต่างๆ เช่น โอปิออยด์ Dynastat Acupan มีผลต่อ ERAS อย่างไร ก็จาก paper นี้นะครับ ก็บอกว่าเออให้ avoid using opioid alone ครับ เนื่องจาก side effect ของ opioid เนี่ย ก็คือมี delay recovery of bowel function ทำให้เกิด bowel ileus ได้ มี respiratory depression มี post op nausea vomiting ครับ แนะนำให้ใช้เป็น multimodal analgesia ครับ ก็คือการใช้มากกว่า หนึ่ง modality ของ pain control ครับ เพื่อให้ achieve เอ่อ effective analgesia ครับ แล้วก็เป็นการลด side effect ของ opioid ครับผม อีกยาตัวหนึ่งครับก็คือ Dynastat นะครับ หรือว่าเป็น selective คอกซ์ ทู inhibitor นะครับ เอ่อ ข้อดีของมันก็คือสามารถลด เอ่อ opioid requirement ลด post op nausea vomiting ลด post op ileus ได้ สิบ เท่าครับ แล้วก็แต่ว่ามีเรื่องเพิ่ม risk ของ anastomosis leakage ครับผมใน non selective เอ่อ COX inhibitor แล้วก็ยาตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ nefopam หรือ Accupam ก็สามารถลด opioid requirement ได้เหมือนกัน แล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถรักษาเรื่องของ neuropathic pain ได้ด้วย ไม่มี post op bowel ileus ไม่มี post op nausea vomiting ไม่มี post op respiratory depression ครับ ข้อ หก นะครับ โควิด สิบเก้า pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด มีผลต่อและเกี่ยวข้องกับ ERAS Protocol อย่างไรนะครับ ก็จากงานวิจัยอันนี้ที่เอ่อ Ratio Network นะครับ ก็คือบอกว่าเอ่อ pandemic ของโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งให้เกิดผลเสีย เช่น มีการ delay ของ diagnosis มี facility แล้วก็ healthcare worker จำนวนบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอาจจะลดลง เออแล้วก็เลยทำให้มีการ decrease adherence ของ ERAS protocol ได้ครับ แล้วก็อาจจะมีผลเสียในเรื่องของ post op outcome เช่นการ recovery bowel function เอ่อ แล้วก็ระยะเวลาในการ discharge ผู้ป่วยก็จะนานขึ้น แต่ว่าไม่ได้มีผลในทาง medical แล้วก็ surgical complication ครับ สำหรับเรื่องของวัคซีนโควิดนะครับ ก็คือจาก paper นี้บอกว่าเอ่อในผู้ที่รับวัคซีนครบถ้วนเนี่ยไม่มีความแตกต่างทางอย่างมีนัยสำคัญในเรื่องของอัตราการเสียชีวิตภายใน เก้าสิบ วันหลังผ่าตัด ระหว่างกลุ่มที่เคยติดโควิดกับกลุ่มที่ไม่เคยติดครับ แต่การฉีดวัคซีนจะช่วยให้การผ่าตัด elective สามารถดำเนินต่อได้เร็วขึ้น ไม่จำเป็นต้องเลื่อน ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของ ERAS Protocol ครับ เพราะว่าช่วยทำให้คนไข้เนี่ยได้รับการผ่าตัดได้เร็ว ฟื้นตัวไว แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการรอผ่าตัดครับ ลดเอ่อการนอน ไอ ซี ยู แล้วก็ลดระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลครับผม ก็ข้อ เจ็ด นะครับ role ของการใช้โปรไบโอติกใน surgery นะครับ จากงานวิจัยนี้ก็จะเป็นเอ่อ use of probiotic in abdominal surgery นะครับ ผลก็บอกว่าเอ่อโปรไบโอติกเนี่ย increase intestinal microbial population decrease incidence ของ infection complication ครับเอ่อ shortening duration of post op hospital stay แล้วก็ improve เรื่องของ gut defecation ครับผม